อัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีบอสใหม่มาแน่นอนครับท่านผู้ชม ถ้าเราชนะบอสได้ก็จะได้ชุดด้วยได้ดาบด้วยบอกเลยว่า หลังจากนี้คือแบบสายดาบแบบน้ำมันยิ่งเท่ครับใครเล่นดาบเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้น้ำมันยิ่งเท่นะเดี๋ยวนี้แบบดาบมีเก็บโปะด้วยนะครับคนดูเลยครับประมาณนี้ Bear Shop ร้านบริการเติม Robux และกด game pass ราคาถูกครับ อย่างเช่นบริการกดผล Blox Fruits rate 10รวมถึง game pass และ map อื่นๆอีกมากมายใน rate 10นะครับทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่บริการกดผลหรือว่ากดเพชร map All Star อย่างเดียวนะ ยังมีจำหน่ายรหัสไก่ตัน map Blox Fruits และบริการอื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปจับจองกัน ตัวร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 ทุ่มรวดเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ 100%มาใช้บริการร้าน Bear Shop ได้แล้วที่เพจ Facebook BEARSHOP Bear Shop นะครับผม กด game pass rate 10เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเด้อ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม NayKritTH นะฮะวันนี้เราก็อยู่ในหัวข้อ Grand Piece อัปเดตครั้งต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยไปดูอัปเดตก่อนหน้ามาในคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวแปะมุมไอไว้ขวามือแล้วกันนะครับอันนี้คือคลิปก่อนหน้าที่ผมเนี่ยได้ทำไปว่ามีน้องคนนึงส่งให้ผมมานะครับผมวันนี้เราจะมาส่อง Discord ทางด้านของตัวเกมกันฮะว่าจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับผมโอเคฮะเริ่มจากนี่เลยนะครับผมผลปีศาจครับก็อย่างที่รู้อย่างที่ทราบกันว่าจะมีประมาณ 3 ผลที่เข้ามาในอัปเดตหน้าโดยประมาณนะที่เขาแบบว่าปล่อยแบบว่าแบบ teaser มาก็คือเป็นผลโมจิผลเงาแล้วก็ผลหมีปุ่มเนื้อผมปุ่มเนื้อนะครับผมนี่คือน่าจะเป็นผลปุ่มเนื้อนะฮะอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้เดี๋ยวมีเพลงด้วยอันนี้อะไรเนี่ยไม่แน่ใจไม่รู้มันจะเป็นเสียงหรือเปล่า อ๋อเป็นเสียงแล้วก็มีการปรับโมจิใหม่นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆไปดูเองแล้วกันนะครับผมทุกคน อันนี้อะไร แบบท่า act เหรอ <laughs> ยืนแบบ act เหรอ อันนี้ก็จะเป็นปรับทางด้านของ Inventory ใหม่นะครับ อย่างที่บอกไปก็จะมีสามารถเลือกว่าเอาแบบชนิดไหนชนิดไหน อย่างเช่นผลปีศาจดาบ แล้วก็สามารถเลือกความ rare ด้วยว่า Legendary Uncommon อะไรทำนองนี้คือแล้วอุ้ยมีหมวก <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตทางด้านของ Inventory แล้วก็อัปเดตนี่ครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นฮาคิสังเกตที่อัปเดตใหม่มาผมอันนี้คืออะไรฮะอันนี้จะเป็น lockpick นะครับผม lockpick ติดตัวฮะก็ lockpick นี้สามารถเลือกเกาะได้เลยนะครับผมจะไม่ใช่แบบ lockpick แบบปกตินี่คือ lockpick ของเราอะสามารถซื้อได้ตามเกาะใช่ไหมซึ่งมันจะมีหลายอันมากเลยแต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็จะช่วยนะครับผมทำให้มันการเดินทางง่ายขึ้นโดยการแบบเลือกเลยว่าเป็นอันไหนนะครับก็คือมีอันเดียวอะไม่ได้มีหลายอัน อันนี้คือไม่แน่ใจ <laughs> คืออะไรโอ้โหอันนี้ซูมเลยนะอันนี้ซูมเว้ยนะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นบอกว่าเรามีกี่ผลหรือเปล่าบอกไม่กี่ผลเหรอเมโล4ผลอิโตะนะครับประมาณนี้ <laughs> แล้วดูสุเกะผลเล่าผลกับกิโลนี่มีเป็นร้อยครับโดยเฉพาะเล่าผลนี่มีเป็นพันนะครับ1,400ผลนะครับคนดู <laughs> นะครับผมนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ คือจะบอกว่าชุดอันนี้มันจะมีดาบใหม่มากับชุดนี้ ซึ่งผมถ้าผมเดานะเดี๋ยวค่อยเอาที่หลังก็แล้วกันอันนี้TikTok ดูไปแล้วเฟรดมาหน้านี้อันนี้ไม่มีอะไรนะครับชึบหน้านี้นะครับผมขออนุญาตพูดนิดนึงว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีบอสใหม่มาแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับบอสใหม่มาแน่นอนนะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรหลุดมาบ้าง อันนี้คือจะเป็น NPC นะครับ อ๋อท่าเตะนะครับเป็นท่าเตะหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีเพลงด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยอันนี้ผลปีศาจครับอันนี้เป็นผลโมจินะครับผมนี่ฮะอุ้ยดูไม่ได้ นี่ก็จะเป็นโมจิแบบนี้เลยนะครับนี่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  เท่มากครับเท่มากเท่มากเท่มากโอเคนี่ครับดาบใหม่ที่พูดถึงหรือเปล่าวะหรือว่า skill ดาบไม่ใช่ดาบใหม่ที่ดาบแรกนะครับดาบใหม่เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงนี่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 อันนี้คือชุดใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมซึ่งสังเกตว่าเขาจะมีทรงผมใหม่มาด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะบอกว่าจะมีบอสเข้ามาก็ว่าได้ถ้าสังเกตจากด้านหลังจะมีเก็กโคโมเลียด้านหลังด้วยนะครับทุกคนนี่เป็นไงเราแบบมาสายเชิงวิเคราะห์นะครับจากรูปภาพนี้นะครับผมทางแอดมินปล่อยมาเนี่ยก็จะมีตัวนี้ซึ่งจะเป็นบอสเขาเรียกว่าเป็นบอสซามูไรที่อยู่ในภาคของเก็กโคโมเลียครับที่อยู่ในตอนนั้นโซไปสู้ด้วยได้ดาบมาผมจำชื่อไม่ได้ใครรู้ว่าคอมเมนต์แล้วกันนะครับเขาเป็นซอมบี้นะลุงแกเป็นซอมบี้นะครับผมและดาบแกคือโหดมากนะครับโซโลก็ได้ดาบไปมานี่ข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นบอสข้างหลังก็จะมีโมเดลเก็กโคโมเลียนะครับผมนี่ฮะน่าจะอันนี้น่าเป็นมือของเก็กโคโมเลียนะครับแล้วก็สังเกตว่ามีผู้หญิงมีทรงผมผู้ชายใหม่นี่2อันแล้วก็มีผู้หญิงนี่อัปเดตเยอะเลยนะครับนี่แต่ว่าบอสเก็กโคโมเลียนี่ใหญ่มากนะใหญ่มากใหญ่มากนะครับผมคนดูประมาณนี้แล้วก็อันนี้ได้เป็นชุดเกราะใหม่ I'm sorry อะไรเนี่ยนะครับผมนี่เป็นชุดเกราะใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลฉลามโมเดลฉลามใหม่โคตรเท่นะครับให้อารมณ์เหมือนเกม Sea of Thieves เลยอ่ะคนดูเอาจริงป่ะเท่มากนะครับผมประมาณนี้นี่ฉลามใหม่ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ได้เป็นโมจิหรือเปล่าอันนี้ผลยางฮะ เฮ้ย อ๋อผลหมีผลหมีนะครับผลหมีนี่เวลาเราใช้นี่สังเกตว่ามันจะมีปุ่มหมีอยู่ตรงมือด้วยนะครับอันนี้เจ๋งมาก ใส่เป็นสไปเดอร์แมนเฉยเลยนะครับอันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยเท่นะไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับจริงๆก่อนหน้ามันมีอีเวนต์เขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ไททันนะครับแต่ว่าผมมาไม่ทันนะอุ้ยรองเท้าใหม่ว่ะอุ้ยเจ๋งนะเนี่ยรองเท้าใหม่ครับคนดูนี่ มีรองเท้าแตะมาแล้วโอ้โหแตะแบบแตะซามูไรอ่ะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวผมหารูปบอสไม่เจอนะครับแต่ว่าจริงๆคือมันมีแน่นอนที่ผมฟันธงตอนนี้คือจะมีบอสอยู่2ตัวคือเก็กโคโมเลียนะครับผมแล้วก็มีบอสซามูไรครับเดี๋ยวผมลองหาใน Google แป๊บวันพีซซามูไรซอมบี้อ่ะคนนี้เลยนะครับผมนี่เลยฮะนี่ครับผมนี่ซามูไรตำนานเรียวมะ เขาชื่อว่าเรียวมะนะครับผมคือเขามีดาบที่ค่อนข้างโหดมากแล้วดาบตัวนี้น่าจะถูกอัปเดตเข้ามาในเกมด้วยนะครับเอ้ย เดี๋ยวนะปลายปอกดาบแบบนี้เขาโชว์เมื่อกี้อันเดียวกันหรือเปล่าเอ้ยได้อยู่นะอันเดียวกันปะวะ ไม่น่าใช่ครับตัวดาบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เขาจะเป็นสีแบบแดงๆม่วงๆหน่อยนะครับเท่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 นะครับผมนี่ก็จะเป็นบอสใหม่ที่เข้ามาที่ผมอันนี้ผมเดานะนี่คือความคิดส่วนตัวทั้งหมดนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีบอสตัวนี้เข้ามาครับแล้วก็ถ้าเราชนะบอสได้ก็จะได้ชุดด้วยได้ดาบด้วยบอกเลยว่าหลังจากนี้คือแบบสายดาบแบบเท่ครับผมน้ำวันยิ่งเท่ครับใครเล่นดาบเนี่ย เดี๋ยวนี้ได้มาทิ้งเท่นะเดี๋ยวนี้แบบดาบมีเก็บโปะด้วยนะครับคนดูเลยครับประมาณนี้แล้วก็มีทางด้านของบอสเก็กโคโมเลียนะครับผมเพราะว่ามันมีรูปหลุดมาไงรูปก่อนหน้ามันหลุดมานะครับเอาว่ามันมีบอสเก็กโคโมเลียเข้ามาที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีรูปเก็กโคโมเลียอยู่ในนั้นด้วยอันนี้ผลอุ้ยอันนี้เป็นผลหมีเหรออุ้ยอันนี้สวยนะอันนี้สวยอันนี้สวยนะครับเรียกได้ว่าทำโมเดลสวยมากนะครับสำหรับแกนพีซนะฮะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตคร่าวๆนะครับผมนี่ฮะมีรูปด้วยนะครับนี่โมจินะครับเป็นไงโมจิกับดงซอมบี้เผลอๆนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะถ้าอัปเดตใหญ่ขนาดนั้นจริงอ่ะคือจะบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นแกนพีซมานะไม่เคยเห็นอัปเดตใหญ่ขนาดนี้เลย <laughs> ถ้าอัปเดตใหญ่ขนาดนั้นจริงคือน่าจะมีเกาะเพิ่มด้วยนะคนดูนะครับมีเกาะเพิ่มด้วยขึ้นมาอาจจะเป็นเกาะของเก็กโคโมเลียที่เขาเป็นเรือครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะนี่เป็นอย่างนี้นะครับผมมันเรียกว่าเป็นแบบเป็นเรือก็ได้นะครับเป็นประมาณว่าเป็นเรือแล้วกันนะครับผมเผลอๆอาจจะมีมาด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็มีผลใหม่อะไรมากมายอาวุธมาเต็มนะครับผมสำหรับอัปเดต5ที่ต่อไปนี้นะครับทุกคนนะครับก็เอาว่าฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมเผื่อผมมีอัปเดตอะไรมาแจ้งเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้ละกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะอ่านเลยนะครับทุกคนดูประมาณนี้สำหรับแกนพีซนะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ